โอเคครับ ก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สี่ร้อยหกสิบหก ครับผม ก็ตอนนี้รวมรวมเซิร์ฟแล้วนะ ก็ตอนเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีปู่บอม เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ไปดู เดี๋ยวค่อยไปดูตรงอันดับแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เริ่มที่พลังนะครับผมอยู่ที่ แปดล้านหนึ่ง เลเวล เก้าสิบ อันดับรันปลอง ห้าหนึ่งห้า ต้องบอกก่อนยังไม่ได้ไต่นะ ไม่งั้นขึ้น top สิบ ยี่สิบ สบายนะครับ อ่า อันดับพลังที่ สิบแปด เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีปู่บอมไหมอ่า มีปู่บอมละ อ่า มีปู่บอม มีปู่บอม แต่ก็อยากมาดวลกับอันดับสองอยู่นะ เอาตรงๆนะ อยากรู้จังว่าปู่บอมเนี่ยมันจะโหดแค่ไหน อ่ะ ค่อยว่ากัน อ่า ตัวละครสุดแกร่ง สามสาม กิวอันดับที่สองครับ ตัวละครระดับ เอช เอส อาร์ เอช เอส อาร์ Plus นะครับผม กระบองเหล็กโบลอส โซนิก ราชาทะเลลึก พลิพลิสเนอร์ใต้ดิน ดักชายแดงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ จักรพรรดิเด็ก โบลอส วัคซีนแมว กระบองเหล็ก ร่างแรก อ่า เกียโร แล้วก็ฟุบุกินะ ของดองมีตัวดำ ยี่สิบสาม ใบ ตัวเฉพาะ ห้าสิบแปด ใบนะครับ แล้วก็มีไอเทมปลุกตื่นนะ สองชิ้นมีกระบองเหล็กหนึ่ง แล้วก็บาคุซัน กระบองเหล็กต้องบอกก่อนเป็นกระบองเหล็ก ห้า ดาวนะครับ ห้า ดาวนี่โหดไหมโหดแน่นอนครับผม ถ้าเทียบกับสี่ดาวมันจะเพิ่มอะไรมานะ อีกนิดหน่อยลืมนะครับ แต่เพิ่มมาอยู่ โบลอส ห้า ดาวเหมือนจะเพิ่มอัตรา critical มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน อ่าปลุกตื่นใช่ปะ ปลุกตื่นนี่ไง โบลอสจะฟื้นฟู เอช พี แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ แปดสิบ ใช่ปะ ถ้าอันนี้คือ แปดสิบ อ่ะก็น่าจะเพิ่มประมาณนี้ต่อไปเป็น อ่า ฟุบุกินะครับ ไอเทมสองตาสี่เป็นโจมตี เราดูของยัง อ่ะ กระบองเหล็กเป็นโจมตีล้วนเลย โบลอสก็เป็นโจมตีความเร็วนะครับ เกโลเกโล เอช พี อยู่แล้วนะ ไอเทมสองตาสอง แล้วก็ต่อไปเป็นด้วงไอเทมหนึ่งตาหนึ่งเป็น เอช พี บิสคิงนะครับผม ไอเทมสองตาสอง แล้วก็ดาร์กชายนะ ถอดของได้ปะ ถอดของดาร์กชายให้เกโลก็ดีนะครับอ่ะแต่ ไม่เป็นไรค่อยว่ากันผมว่า ทีมที่เราจะใช้ควรจะเอาดาร์กชายบิสคิงก็ไม่ได้ออก skill นะ ส่วนดาร์กชายก็ยังมีไม้ยอดทอสอยู่ไงอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมเรา เราจะดวลกับอันดับสองใช่ปะ หรือว่าค่อยมาดวลค่อยมาดวลแล้วกัน อ่ะขอยี่สิบก่อนอันดับต่ำกว่าเรานะสู้ไม่ได้นะครับดวงห้าดาวด้วยอ่ะเราไม่มีดวงนะเรามีเป็นกระบองเหล็ก ก็มาดูกันนะครับผมแต่เรามีโบรอสด้วยแล้วเราก็เป็นคอเกียโลกิโลซึ่งเป็นคอขี้โกงอยู่แล้วนะครับ อ่ะปล่อย auto ครับผมโบรอสระเบิดถล่มดาว เฮ้ยอึดอยู่นะเราโดนสะท้อนจะตายแล้วอะ เด็กโลแขนโอลมาน ตันได้ไม่เป็นไรนะครับอ่าเราออก skill ไปแล้ว ฟุบุกิมาแล้วครับผมพายุข้าง เฮ้ยดีนะเราเป็นคอกิโลกิโลเขาโดนสะท้อนไปนิดหน่อยครับ แล้วก็ลมป่าทัตสึมากิไป อือหือเก็บไปสองตัวแล้วครับพายุข้างของฟุบุกิเราก็ไปเหมือนกัน อ่าโอเคด้วงครับผมระบำข้างพินาศระวังลูกกระจอกระเบิดแล้วกันนะครับด้วงนะ ต้มไปโอ้โหตายกันละดาวครับกิโลกิโลสั่งให้ใครตี สั่งให้กระบองเหล็กตีดักชายก็ตายครับระบำข้างพินาศมาครับผมใส่กิโลกิโล กิโลกิโลตายเป็นที่เรียบร้อยเข้าสู่รอบที่สองครับผมระเบิดถล่มดาวไม่รอดแล้วนะด้วง อ่ะลาก่อยครับ โบลอส เอ็ม วี พี เหรออ่ะลูกน้องโบลอส เอ็ม วี พี ได้ปะ อ่ะต่อไปอันดับที่เท่าไหร่ดีสิบห้าปะกลางๆนะ ไหนดูตัวหน่อยอ่าด้วงโอเคมีตัวสตันเรา แต่ก็อย่างว่าแหละเราเป็นห้าดาวเลยนะ ไม่ธรรมดาครับผมไม่ธรรมดาแน่นอนห้าดาวสองตัว ถึงจะไม่อาวุธสามดาวก็เถอะแต่วายุสลัดตันเบาได้เบานะ สวยครับผมกระบองเหล็กไม่โดนสตันแต่โบลอสโดนไม่เป็นไร ยังเหลือการโจมตีของกระบองเหล็กอยู่ไปครับผม เฮ้ย พายุป่าเถื่อนป่ะเมื่อกี้เปลี่ยนแล้วเหรอไม่ใช่ลมป่าทัตสึมากิแล้วใช่ป่ะอ่าเดี๋ยวขอดูใหม่ ขอดูใหม่อีกที ถ้าตาไม่ลายนะครับผมก็เปลี่ยนแล้วนะ ถ้าตาผมไม่ลายก็เปลี่ยนละอ่า โอเค ตุ้มไป เกโลเกโลคิวบิกพังทลายครับผมอ่าแต่เลือดเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกโลเกโลให้อันติรอบเดียวก็พอนะประโยชน์นะ อาระบำข้างพีนาศมาใส่เกโลเกโลเราโอเคเกโลเกโลเราหลับอ่ะตอนนี้เหลือแค่สองตัวเองอ่ะซอมบี้แมวซับบ้านแคนแล้วด้วยอาวุธสามดาวครับผมซอมบี้ โบลอสตายไหมโบลอสยังไม่ตายครับมันเหล็กวายุไซโค โอ้โหโบลอสบอกว่ายังยืนไหวอยู่เข้าสู่รอบที่สองครับเตวายุสลาตันแน่นอนโดนสตันครับผมโบลอสเรา กระบองเหล็กก็โดนด้วยอ่าเดี๋ยวกระบองเราก็ฟื้นนะครับโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาวนี่แหละคอกิโลกิโลเรียบร้อยครับเกลวินตายกระบองเหล็กฟื้นมาครับผมแล้วก็พายุป่าเถื่อนครับโอ้โหท่าใหม่ ที่แรกเป็นลมป่าทัตสึมากิอยู่เลย อ่าก็ยังชนะได้ กระบองเหล็กยังไม่ตายตายแค่รอบเดียวป่ะ อ่าอันดับที่สิบต่อป่ะ อันดับที่สิบตัวละครคล้ายๆเราเลยนะลองดูก็ได้นะเขาข้อจีนัสอ่ะอ่าลองดูลองดู ลองดูหน่อยละกันเฮ้ยเราอาจจะขึ้น top สิบได้นะอันนี้คืออันดับแปดป่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ตัวหลักหรือเปล่าแต่ ก็ไม่แน่แหละเพราะว่าตัวนี้มันมีไม่ยอดทองไงเขาเลยเอามา โอเคระเบิดถล่มดาวอ่าไม่มีตัวตายโหโบลอสลูกกระจอกสองตัว พายุข้างครับผม อ่ะยังไงต่อครับลมป่าทัตสึมากิไม่ใช่ครับผมวายุพายุป่าเถื่อน อือหืออือหือกระบองเหล็กเราหลับไปพร้อมลูกกระจอกระเบิดครับ อ่าโอเคยังไงต่อกระบองเหล็กฟื้นมาปั่นไปติดไม่ย่อท้อครับ แล้วก็พายุป่าเถื่อนไป ติดไม่ย่อท้อ เฮ้ยทีมนี้แหละเป็นตัวเมตาเชื่อผม เขาตั้งใจเอาทีมนี้แหละครับอ่าไม่ย่อท้อสองสามรอบเลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับไม่ธรรมดานะเนี่ย ดาร์กชายตีธรรมดาลืมไปเลยว่ามีดาร์กชายกับด้วง โอเคด้วงต่อยโอ้ยยังดีฟุบุกิตายเข้าสู่รอบที่สองครับตอนนี้ ลูกกระจอกมาเต็มโบลอสระเบิดถล่มดาวไป ไม่น่ารอดครับ เฮ้ยเรานี่แหละไม่รอดครับผมลมป่าทัตสึมากิลืมอีกแล้วพายุป่าเถื่อน น่าจะแพ้ไปนะดูดิเขาเล่นเป็นคอจีดันเลยอ่ะแล้วแก้แล้วก็แก้ทางเราด้วย อ่ะโอเค ลมพายุป่าเถื่อน อ่ะชอบลืมตลอดเลย อ่ะตอนนี้หนึ่งหนึ่งครับ เราก็แพ้ไป เมตาคอจีนัทแน่นอนเซิร์ฟใหม่ๆ อันนี้ผมเคยเล่นไปแล้วอันดับเท่าไหร่ดีอันดับห้าล่ะ น่าใส่ใจโหด โอ้โหทีมขนาดนี้ผมจะเอาอะไรไปสู้ล่ะ อ่ะแต่จะบอกว่าดวลกับอันดับสองใช่ปะอันดับสองในพลังนะครับเดี๋ยวเราสู้เลยอ่ะ ไปหาดวลอันดับสิบใน พี วี พี ดีกว่ามั้งว่าเราจะขึ้น top สิบได้ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปหาชื่อนะครับใน arena นะแล้วก็ดวลกัน อ่ะโบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว เรียบร้อยครับผมหายไปสองตัวพายุข้างฟุบุกิ อ่ามีลูกกระจอกลูกกระจอกหายไปครึ่งหนึ่งนะ พายุป่าเถื่อนครับ หมุนไปหมุนไปหมุนไปโอเคไม่ไม่ตายเฉยเลยสองตัวด้วยไม่ตายติดไม่ย่อท้อ ระบำข้างพีหน้าครับ ลูกกระจอกเราระเบิดนะบอกเลยยัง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  พายุข้างครับผมฟุบุกิลาก่อยครับ ลาก่อยไหมยังไม่มีตัวตายเลยเบาไปหน่อยนะฟุบุกินะ ระบำข้างพีนาศตุ้ม อือหือไม่ยอมตายสักทีแบบรักแบบรับรัวๆเลยครับผมลูกกระจอกเรา เกโลเกโลสั่งให้กระบองไปตีดาร์กชายอือหือเหลือเลือดนิดเดียวเองตัวสะท้อนไปเรียบร้อยครับหวังว่าจะมีตัวตายนะ เรียบร้อยยังเรียบร้อยยังตุ้มนั่นไงมีตัวตายครับ ด้วงต่อยดาร์กชาย เข้าสู่รอบที่สองครับผมโบลอสระเบิดถล่มดาว ดาร์กชายไม่รอดอยู่แล้วครับ ถึงจะมีไม่ย่อท้อก็ไม่รอดนะครับแล้วก็พายุป่าเถื่อนอันดับสองก็น่าจะชนะหรือเปล่าหรือเปล่านะไม่โอ้โหไม่ไม่ชัวร์แล้วคราวนี้ ไม่ชัวร์แล้วนะระบำข้างพีนาศตายสี่ห้าตัวเลย ตื่นมาตื่นมาปั่นปั่นหน่อยปั่นครับผมแล้วก็ไปครับพายุป่าเถื่อน เรียบร้อยครับ อันดับสอง เดี๋ยวผมขอสู้กับอันดับสิบนะ เดี๋ยวขอไป ดู พี วี พี ก่อนว่าอันดับสิบตอนนี้เขาโหดแค่ไหน เอ้ยว่าเขาชื่ออะไร ไม่รู้ว่าเขาจะใช้ตัวหลักหรือเปล่านะครับ ในอันดับนะ อ่ะ กำลังเข้าสู่โลกอันดับสิบ อ้าวหือ อันดับสิบคือคนนี้ อันดับสิบนะครับ ซอนโฟเหรอ อุ้ยเกมสมัยก่อนเลยปะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมหาชื่อคนว่าซอนโฟนะครับ เอา พวกเราจะได้มั่นใจไงว่าเราขึ้นอันดับสิบได้สบาย ซอนโฟเหรอ ซอนโฟ เขาอยู่อันดับที่เท่าไหร่ หรือว่าเลยมาแล้ว เลยมาแล้วหรือเปล่า นี่ไงซอนโฟครับผม อันดับสิบนะ อ่ะ เดี๋ยว สู้ไปเลย หรือว่ายังแบบ เซิร์ฟยังไม่เข้าที่หรือเปล่านะครับ อ่ะ แต่ก็ลองสู้ดู น่าจะชนะนะครับ เราน่าจะขึ้นอันดับ เอาชัวร์ๆก็ยี่สิบนะ ยี่สิบเราขึ้นได้สบาย แต่สิบอาจจะขึ้นได้แต่ก็ตก อ่า ประมาณนี้ดูจากตัวละครที่เขาใช้นะครับ ระเบิดถล่มดาวครับผมโบลอส เรียบร้อยครับผม ไม่ย่อท้ออะไรนี่คือไม่รู้จักนะ อ่า ยังไงต่อครับ ไปครับผม พายุป่าเถื่อน หมุนไป หมุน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  เก็บไปครับ เหลือแค่บาคุซัน เอ้ย เหลือแค่ด้วงกับบาคุซันที่กลับมาได้ อ่ะ ระบำข้างพีนาศมาครับ ไม่กลัวอยู่แล้วครับ เอาเต็มที่เลย สั่งให้ใครตี สั่งให้กระบองเหล็กตี อืม อ่ะ กลับมาครับผม ระบำข้างพินาศกลับมาอีกแล้ว อ่ะ ดาร์กชายตีไป ระบำข้างพินาศครับผม เอาเต็มที่เลยด้วง ต้ม อือหือ ตายแบบรัวๆ บาคุซันกลับมา เสียดายอ่ะ อ่ะ แต่ก็ไม่น่ารอดแล้วนะครับ ด้วงนะ ระเบิดถล่มดาว กลับมาทำไมไม่รู้ตายแน่นอนครับ พายุป่าเถื่อน เรียบร้อยครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นการตีบอส มีคนไปตี เกลิวด้วยเหรอ อ่ะ เดี๋ยวเราตีบอสกัน เซตในการตีบอสที่เราใช้ โบลอสยืนแทงได้เหรอ คอเกโลเกโลเวลสี่ได้อยู่ โซนิกทำบทขยี้ เอายืนหลังเลยได้ปะ เอาโบลอสยืนหลังด้วยอ่ะ อ่ะ แบบนี้ดีกว่า อืม บิสคิง บิสคิง อ่ะ โอเค ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ตัวที่ให้อันติก็เป็น เดี๋ยวเรากดเองก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปครับ ระเบิดถล่มดาวจะเก็บไปหรือเปล่า ถ้าเก็บก็ดี อ๋อไม่เก็บครับ ไปครับ ลมป่าทัตสึมากิ ไม่ใช่ พายุป่าเถื่อนลืมอีกแล้ว หมุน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  อื้อหือ ปะ อันนี้อะไร พายุข้างครับ อ่า โอเค เตรียมตัวโดนคำสาปด้วยนะ โดนคำสาปไปก่อน บิดคิงตีธรรมดา ลูกเตะราชันครับผมโบลอส ตู้มมาอีกแล้วนะ อ่า โซนิกครับผมตีธรรมดาไป บทขยี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบลอสครับ ระเบิดถล่มดาว damage อยู่ที่ สิบห้า ล้านนะ ไปครับ ลมป่า ป่าเถื่อน <laughs> พายุป่าเถื่อน โอเค ไม่ยอมตายอ่ะ เราไม่มีตัวไล่ตีด้วยนะ โอเค อีกนิดเดียวเองเสียดายมาก <laughs> อีกนิดเดียวเสียดายมากอ่ะ สี่ล้านสามเว้ย แรงอยู่นะ ลมหายใจกดโกลิบัส แทนที่จะได้บิสคิงอันติในรอบต่อไปนะครับ ก็ไม่ได้นะ อ่ะ โอเค เข้า เอ้ย ได้อยู่ พลังงานเยอะรอบนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ไปครับ ระเบิดถล่มดาวครับ ตุ้ม สิบสี่ล้าน ลาก่อยแล้วกัน พายุป่าเถื่อน อื้อหือ แรงแรงแรง มาตัวที่ให้ตีก็สามตัวนี้เลย อ่า ให้กระบองเหล็กไปตีนะครับ สี่ล้านเกือบ อื้อหือ เกือบห้าล้านแล้วอ่ะ อ่า บีทคิงอติรอบนี้ครับผม damage โบลอส มาดูกันว่าจะทำได้เท่าไหร่ครับ ลูกเตะราชันมา อื้อหือ เกโลเกโล ยืนจะไม่ไหวแล้ว รอบที่สี่แล้วนะครับ โซนิกตีธรรมดา บีทคิงตีตาม passive ครับ แล้วก็โบลอสครับผมระเบิดถล่มดาว สิบแปดล้าน อ่า ต่อไปเป็นกระบองเหล็ก มาดูกันว่าจะทำ damage ได้เท่าไหร่ พายุป่าเถื่อน สี่ล้านแปด บวกแปดล้านเจ็ด เก้าล้านละกัน เก้าล้านเป็น ล้านสี่ ล้านสี่ประมาณนี้ ล้านสี่กว่าๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากดข้ามเลย damage ที่ทำได้คือ สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านเป็นประวัติสูงสุดด้วยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็เป็น ไอ ดี กระบองเหล็กกับโบลอสที่เป็น เอส อาร์ พัดห้าดาวนะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เนื่องจากหลุดจองนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ
Disco.